ถ้าให้ทายว่านี่คือเนื้อออสเตรเลียนวากิวหรือว่าเนื้อญี่ปุ่น คุณทายผิดครับ ผม clickbait นี่คือเนื้อไทย
นี่หรือเนื้อไทยคือผมจงใจขึ้นหัวข้อนี้กันเลยเนี่ยเนี่ยชิ้นเนี้ยเนื้อไทยสำหรับคนที่รู้อยู่แล้วครับก็คือรู้นานแล้วจะบอกว่าเก่งมากจ้ายอดยอดแต่คนที่ไม่รู้ครับเรากลับมาคุยกันต่อผมจะบอกว่าไอการที่ไขมันมันแทรกเป็นลายสวยประจักษ์ตานำพาด้วยภาพชัดแจ้งแวววาวแบบนี้มันไม่ใช่ภาพจำในสื่อวงกว้างเวลาเราพูดถึงเนื้อไทยครับโดยเฉพาะในอดีตแล้วไงต่อก็ไม่แล้วไงต่ออยากพูดแค่นี้เอาเป็นแค่ภาพย่างโชว์หันโชว์เดียวพอ เนื้อจากร้านยักษ์เป็นสัตว์กินเนื้อ
เนื้อไทยมันก็อร่อยอ่ะ อืมอืม